อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมารีวิวครับตัวละครที่จะเข้ามาใน SCA ครับ เป็นในส่วนของ Counter Pass นะครับ นั่นก็คือน้อง Edith นะครับ หรือน้องเพนกวินคนนี้นี่เองนะครับ
음,
เนี่ยครับน้องหลับตลอดเลย
십 분만 더.
เนี่ยครับหลับตลอดกาลครับน้อง Edith นะครับ ก็จะเป็นตัวละครสาย Tower นะครับ ที่มีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ แต่ว่าใช้งานมีเงื่อนไขในการใช้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าใน PVE และ PVP เนี่ยไม่ค่อยได้หยิบจับมาใช้งานมากนักนะครับ โดยจุดเด่นของน้องคนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ skin นะครับซะมากกว่า แต่ถามว่าจริงๆโจมตีแรงไหมโจมตีแรงนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองตัดสินใจดูแล้วกันครับ หลังจากคลิปวิดีโอนี้จบครับว่าจะเปย์เงินนะครับ ซื้อ Counter Pass นะครับ เพื่อได้น้องมาหรือเปล่านะครับ ครับเริ่มมาดูกันที่ status พื้นฐานของน้องกันก่อนนะครับ น้อง Edith นะครับเป็นตัวละครสาย tower นะครับ cost 4นะ โจมตีได้ทั้งอากาศและบนบกนะครับ status พื้นฐานของเขานะครับ เลือดนะครับอยู่ที่ 50,000 นะ ที่เลเวล100 นะครับ พลังโจมตี 5,700 นะครับ พลังป้องกัน 900 นะครับ ค่า critical 267 นะครับ หลบหลีก 67 นะครับ ความแม่นยำครับ 264 นะครับ stat โดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะ พลังโจมตีค่อนข้างสูงครับ เลือดก็ค่อนข้างใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าติดตรงที่คอร์ส4นะ ก็โดยรวม stat โดยรวมทุกอย่างพอได้ครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องไปดู skill ของน้องเขาครับว่าเป็นยังไงบ้าง ขอบอกเลยว่าการโจมตีแรงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดู skill กันก่อนแล้วกันนะ เริ่มต้นนะครับ ถ้าโจมตีพื้นฐานนะครับ เป้าหมาย 1 เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะใช้ปืนนะครับ ยิงไปนะครับ ที่เลเวล 2 3 4 5 ครับ พลังโจมตีพื้นฐานจะเพิ่มขึ้น 5% ตามลำดับ ถัดมาครับมาดู skill passive นะครับของน้องเพนกวินนะครับ ก็จะเป็น skill ที่มีเงื่อนไขในการใช้งานนะครับ เมื่อน้องเพนกวินลงสู่สนามนะครับ น้องเขาจะถูกลดพลังโจมตีลง 30% นะครับ แต่เมื่อ HP ของน้องเนี่ยต่ำกว่า 70% นะ skill passive จะทำงานครับ โดยน้องเขาจะกลายร่างครับ จะเป็นเหมือนร่างโกรธอะแล้วก็บินขึ้นฟ้าครับ เพื่อรอโจมตีนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนจากการลดพลังโจมตี 30% ตรงนั้นเนี่ยเป็นลดพลังป้องกันของตัวเอง 30% แทนนะครับ โดยที่ HP ของน้องเขาจะลดลงเรื่อยๆ 1% ต่อวินาที นะครับที่เลเวล2 3 4เนี่ย HP ของเธอครับจะเพิ่มขึ้น 5% 5% แล้วก็ 10% ตามลำดับ โดยที่เลเวล5นะครับ passive skill นี้จะเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมาครับ เมื่อตัวละครที่ ของน้องเนี่ยมี HP นะครับเหลือที่ 80% นะครับ จะสร้าง barrier นะครับโดยความหนาของ barrier เนี่ยจะเท่ากับ 20% ของ Max HP นะครับของน้องเขา นะครับก็คือ น้อง Edith เนี่ยถ้า HP นะครับยังไม่ต่ำกว่า 70% นะน้องก็จะหลับครับ แล้วก็ยิงปืนกลอยู่เฉยๆนะครับน้องจะเริ่มตื่นต่อเมื่อ HP ครับ น้อยกว่า 70% นะนั่นหมายความว่ามีเงื่อนไขในการใช้งานครับก็คือ เราจะรอครับ30 วินาทีก็ได้นะครับเพราะว่าเลือดลดทีละ 1% หรือถ้าเกิดเราโดน monster โจมตีนะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขนี้แล้วน้องก็จะเริ่ม เป็นร่างโกรธครับแล้วก็ ลอยฟ้าขึ้นมาแล้วก็เตรียมโจมตี เอาละครับถัดมาครับมาดู skill active กับ skill ท่าไม้ตายนะครับต้องบอกก่อนว่า2 skill นี้นะครับ น้องจะไม่ใช้งานครับถ้าน้องยังหลับอยู่นะ ฉะนั้นต้องเปิดเงื่อนไขนะครับให้เลือดน้อยกว่า 70% ก่อนนะครับให้น้องลืมตาก่อนแล้วก็พร้อมโหมดแบบโกรธก่อนนะครับถึงจะใช้งาน2 skill นี้ได้นะครับโดย ตัว skill active นะครับ cooldown ที่24 วินาทีนะครับเป้าหมาย2นะฮะ แล้วก็ น้องเนี่ยจะยิงขีปนาวุธนะเล็กๆครับออกจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับคล้ายๆกับท่าของไททันนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายระยะไกลแก่เป้าหมายนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบด้วยนะครับ แล้วก็เกราะป้องกันของเป้าหมายครับจะลดลง 15% เป็นเวลา 8 วินาทีทันทีนะครับ โดยที่เลเวล2 3 4ครับความแรงจะเพิ่มขึ้น 5% 5% แล้วก็ 15% ตามลำดับ โดยที่เลเวล5ครับ cooldown จะลดลง 4 วินาทีนะครับก็จะเหลือ 20 วินะครับ ถัดมาครับ skill ท่าไม้ตายนะครับ cooldown ที่ 56 วินาทีนะครับเป้าหมาย3นะครับท่านี้ครับน้องเพนกวินครับจะส่งสัญญาณขอการสนับสนุนครับ แล้วก็จะยิงเลเซอร์ขนาดใหญ่ครับจากบนฟ้าครับลงมาบนพื้นนะครับ เกิดความเสียหายระยะไกลครับแก่เป้าหมายแล้วก็บริเวณโดยรอบด้วยนะครับ ท่านี้ต้องบอกว่ารุนแรงมากๆนะครับแล้วก็หลังจากการแปลงร่างครั้งแรกครับ cooldown ของ skill ครับจะได้เพิ่มขึ้นมา 50% นะครับของหลอดท่าไม้ตายทันทีด้วยนะครับ โดยที่เลเวล2 3 4นะครับ cooldown ลดลง 2 วินาที 2 วินาที แล้วก็ 4 วินาทีตามลำดับ โดยที่ เลเวล5นะครับระยะเวลาของเลเซอร์ครับจะบวกขึ้นอีก 50% นะครับ คือเป็นท่าที่ค่อนข้างแรงมากนะท่านี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนยิง beam ลงมาครับแล้วก็แช่ไว้ครับศัตรูที่อยู่ตรงนั้นน่ะจะโดน damage เรื่อยๆนะครับ แรงมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ beam ก็ขยับ ไป ข้างหน้าได้ด้วยนะครับนิดหน่อยนะครับถือว่า skill ทีเด็ดเลยนะครับท่านี้นะครับ แต่ก็ cooldown ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย ถ้าอ่าน skill ทั้งหมดนะครับของน้องเพนกวินนะ เป็นตัวที่พลังโจมตีค่อนข้างแรงครับทั้ง missile นะครับแล้วก็เลเซอร์นะครับ แต่มีเงื่อนไขการใช้งานครับน้องต้องเลือดต่ำกว่า 70% นะครับถึงจะกลายร่างก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนิดนึงนะครับเพราะเป็นตัว tower เนี่ยจะวางไว้ข้างหลังนะ ถ้าเกิดว่าข้างแถวหน้าเราเนี่ย ดันไปข้างหน้าแล้วก็น้องไม่ได้รับความเสียหายเลยนะครับ น้องก็จะต้องรอนะ 3-4 วินาทีครับถึงจะ เปลี่ยนร่างนะครับ แล้วถึงจะเข้าเขาเรียกว่าโหมด Destroyer แล้วกันนะครับถึงเข้าโหมดคลั่งนะครับแล้วก็ถึงจะ ออก skill ได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู skill แอนิเมชันแต่ว่าก่อนที่จะไปครับไปดูอีกหนึ่งทีเด็ดของน้องเขานั่นก็คือ ตัว skin ของน้องเขาครับ skin น้องสวยมากแล้วก็ skill แอนิเมชันต้องบอกว่า จะใช้งานในโหมดฝึกซ้อมไม่ได้นะครับเพราะว่าเลือดจะไม่ลดลงเนาะฉะนั้นน้องจะไม่เปิด ตัว จะไม่ลืมตานะแล้วก็จะไม่เปิดโหมดคลั่งนะครับฉะนั้นผมจะพาไปลงสนามจริงนะให้ดู skill แอนิเมชันเลยแล้วกันนะครับ ครับก่อนที่จะไปดูตัว skin ของน้องเขานะครับ แล้วก็ไปดูตัว skill แอนิเมชันของน้องนะมาดู อุปกรณ์สวมใส่ของน้องเขากันก่อนนะครับ เซตที่เหมาะสมของน้อง Edith นะครับก็จะเป็นเซต cooldown นะครับเพราะว่าเน้นการใช้ skill พิเศษครับแล้วก็ skill ท่าไม้ตายนะครับฉะนั้น เซต cooldown ครับจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเพื่อให้น้องสามารถแสดงประสิทธิภาพครับใช้ missile แล้วก็ใช้ยิง beam เลเซอร์เนี่ยได้ค่อนข้างไวนะครับ ครับก็ก่อนที่จะไปดู skill แอนิเมชันนะครับมาดู skin ของน้องกันก่อนนะครับ น้องเพนกวินเนี่ยอย่างที่บอกครับทีเด็ดครับอยู่ที่ skin ของน้องเขาครับ น่ารักมากๆนะครับเป็นชุดว่ายน้ำนะครับ สวยมากเลยนะแต่น้องก็ยังง่วงนอนเหมือนเดิมนะฮะ
10분만 더.
นี่ครับน่ารักมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นในฉากต่อสู้นะครับ ก็นั่งกอดเพนกวินเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูท่าไม้ตายของน้องสักนิดนึงนะครับ นี่ นอนตรงห่วงยางครับน่ารักเลยนะ ดูตัวเต็มสักนิดนึงครับ
낮잠 수업이 있으면 공부 능률이 훨씬 올라갈 텐데. 높으신 분들은 그걸 모른다니깐.
น่ารักมากเลยนะ คือเป็น skin ที่แบบโอ้โหทุกคนน่าจะ ต้องเสียเหรียญเขียวครับเพื่อซื้อน้องเขาครับก็เป็น SR นะครับ skin นะครับ 1,600 เหรียญเขียวนะอันนี้ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไปดู ตัว skin แอนิเมชันของน้องเพนกวินกันนะครับ ก็จะต้องลงสนามจริงเท่านั้นครับ ถึงจะ ได้เห็นกันนะครับ เพราะว่าน้องจะลืมตาแล้วก็เป็นโหมดคลั่งนะครับ ถึงจะใช้ skill ได้นะ เอาละครับ ก็เดี๋ยวจะพาน้องลงสนามจริงเลยนะครับ เพราะว่าโหมดทดสอบนะครับไม่สามารถทดสอบ skill ของน้องเขาได้นะครับ ก็มาฉากเดิมครับ น้องทหารอีกแล้ว <laughs> เลเวล80นะครับ การลงตัวเพนกวินเนี่ยจะต้องลงก่อนนะครับ ให้น้องเลือดลดก่อน ไม่งั้นต้องรอเวลา 30 วิเลยนะ ให้น้องเขาเลือดลด 1% ทุกๆวินาทีครับ น้องถึงจะลืมตาตื่นขึ้นมานะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูกันเลยละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องลงก่อนเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวรอเลือด 70% นะ มาแล้วครับ นี่น้องเปิดตื่นแล้วครับ เปิดตาเป็นโหมดคลั่งแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวละคร ป้องกันมากันน้องก่อนไม่งั้นเดี๋ยวน้องตายนะ สร้าง barrier นิดนึงนะครับเอาละน้องก็ใช้ skill พิเศษนะ อันนี้ถ้าไม่ตายแล้วนะครับ นี่ครับยิง beam ลงมาครับ แรงมากเลยนะ เนี่ย beam ก็แบบ damage ต่อเนื่องเลยนะครับ รุนแรงมากๆครับ นี่ครับ skill missile ครับเป็น skill พิเศษนะฮะ นี่เห็นไหมน้องเปิดโหมดคลั่งเลยเห็นไหมฮะ
성부와 성자와
หน้านี่เดือดมากเลยตอนนี้แบบเหมือนคนแบบมาปลุกฉันเหรอฉันหลับอยู่อะไรอย่างงี้ นี่ครับยิง missile เข้าไปตุ้ม มาแล้วครับท่าไม้ตายมาแล้ว ยิง beam ครับจากบนฟ้าโอ้โหดู แรงมากครับต่อเนื่องเลยนะความแรงนะครับ โอ้โหเอาละเดี๋ยวผมเอาตัวอื่นลงแล้วนะ
평안하신가요?
ระยะทำการของน้องเขาก็ไกลนะครับ missile นี่คือยังยิงอยู่เรื่อยๆนะ เนี่ยครับมาครับเนี่ย missile โดนตรงนี้เห็นปะ
우리에서요.
ถ้าไม่ตายน้องจะได้ละ อันนี้เลยระยะทำการไปนะฮะถ้าไม่ตายของน้องเขา นะครับก็ damage ของน้องเนี่ย ไม่เบานะ 660,000 นะครับ ก็เป็นตัว tower ก็จะมีระยะทำการอยู่นิดนึงนะถ้าไปสุดจอก็ไม่ถึงนะครับแต่ถ้าเกิดกลางจอเนี่ยได้อยู่นะครับฉะนั้นเวลาวางน้องก็อาจจะวางเกยเท้าไอตัวยานแม่มาสักนิดนึงนะก็กำลังจะดีนะครับเนี่ยน้อง เวลาลืมตาปุ๊บก็จะกลายเป็นโหมดคลั่งนะครับ แล้วก็ถึงจะใช้ skill ได้นะ เอาละครับด่านต่อไปครับที่ผมจะมาทดสอบน้อง Edith นะครับก็คือ ด่านฟาร์มอาวุธนะด่านสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลงตัวละครทั้งหมดเลยนะฮะ ด่านนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะดูยากนิดนึงนะเพราะว่าตัวละครค่อนข้าง เขาเรียกว่าเยอะเลยนะครับ
우리를 막을 수 있 영광이에요.
นี่เดี๋ยวรอน้อง Edith เลือดลดนะฮะมาแล้วครับ น้องตื่นแล้ว ยิง skill missile ไปแล้ว
괜찮으세요?
มาแล้วครับท่าไม้ตายครับ ดูครับยิง beam ครับแรงมากเลยนะ โอ้โหสลายหายหมดเลยครับศัตรู
시끄럽군요. 조용하게 만들어드리죠.
ก็เป็นด่านที่ดีครับในการเอาน้อง Edith ลงครับด่านนี้ ว่าท่า beam ของน้องนี่แรงมากจริง ดูครับท่าก็โอ้โหอลังการมาก <laughs> มีทั้ง missile ทั้งทุกอย่างมาแล้วไม้ตายครับ ยิง beam ก่อน ตูมเข้าไป นั่นแหละครับ <laughs> อีเครื่องบินระเบิดไปแล้วเรียบร้อย
그 정도가 최선이야.
เอฟเฟกต์จะเยอะมากครับด่านนี้ มาดูคะแนนของน้องสักนิดนึงครับก็ ทำ damage ไปใช้ได้นะ 330,000 นะครับ ชอบหน้าน้องมากเลยตอนตื่น หน้าแบบคลั่งมาเลยนะ <laughs> เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับการ Review น้อง Edith นะครับตัวละคร Counterpart ที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SCA นะ ก็คิดว่าวันนี้ผมไม่ได้ Review ใน PVP นะครับเพราะว่าน้องเขาค่อนข้างใช้งานยากนิดหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ใน PVP เนี่ยจะใช้งานได้ก็เป็นช่วงที่น้องเขาได้ buff นะครับลด cost มา1 cost นะครับ ก็เลยไม่ได้ทดสอบใน PVP ให้ดูนะครับเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่า เฉพาะทางมากๆนะครับใช้งานค่อนข้างยากนิดนึง นะแต่ว่าถ้าปล่อยให้น้องเขาลืมตาขึ้นมาได้นะ skill นี่ค่อนข้างแรงจัดจ้านเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับเพื่อนๆน่าตัดสินใจได้ครับว่า จะทุ่มเงินนะครับซื้อน้องเขาไหมนะครับในส่วนของ Counterpart นะครับ ก็สำหรับตัวผมเองนะ ผมเปย์ครับเพราะว่า skin น้องสวยมากนะครับ skin น้องสวยมากๆจริงนะครับ แหมเยี่ยมเลยนะครับก็เลยต้องเปย์นะครับ แล้วก็ Counterpart เนี่ยยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ นอกจากตัวละครนะครับ ก็เป็นพวกแกนฟิวชั่น สมุดดำเอยนะครับ แล้วก็ของอื่นอีกมากมายครับ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันครับว่าคุ้มค่าไหมหรือเปล่านะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปวันนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ขอขอบคุณคุณเจชิกิด้วยนะครับ ที่เอา ID มาให้ทดสอบนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า นี่น้อง edith ตื่นหน่อยสิ ฮัลโหล
낮잠 수업이 있으면 공부 능률이 훨씬 올라갈 텐데. 높으신 분들은 그걸 모른다니깐.
หลับเก่งมากเลยนะ